เราจะเริ่มต้นจากความคืบหน้าสงครามยูเครนกันก่อนละกันนะครับ อย่างที่บอกว่าเรายังอยู่กับประเด็นหลักที่เราไฮไลท์ตลอดทั้งสัปดาห์รวมถึงช่วงก่อนหน้า ก็คือการที่ยูเครนเรียกร้องให้ชาติตะวันตกไฟเขียวใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียครับข้อเสนอนี้ถูกไฮไลท์ชัดขึ้นหลังจากที่สหรัฐยอมรับว่ารัสเซียได้ขีปนาวุธพิสัยใกล้จากอิหร่านมาช่วยโจมตียูเครนนะครับ แม้ว่าฝ่ายอิหร่านจะออกมาปฏิเสธก่อนหน้านี้ แต่ว่าการที่สหรัฐออกมาระบุว่ารัสเซียได้รับขีปนาวุธพิสัยไกลจากอิหร่านเนี่ย มันก็เลยนำไปสู่ข้อเปรียบเทียบกันยกใหญ่เลยครับ บอกว่า อ้าวก็ในเมื่อรัสเซียไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยในการใช้อาวุธของต่างชาติ รัสเซียไม่มีข้อจำกัดในการใช้อาวุธของอิหร่านในการโจมตีลึกเข้ามาในดินแดนของยูเครน ไม่ว่าจะเป็นการใช้โดรนหรือล่าสุดก็เป็นเรื่องขีปนาวุธพิสัยไกล และทำไมยูเครนยังมีข้อจำกัดจากชาติพันธมิตรด้วยกันเอง ในการโจมตีพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่รัสเซียโจมตียูเครนด้วย โดยในตอนนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ และมีความเป็นไปได้มากขึ้นทุกที ว่าชาติตะวันตกจะยกเลิกข้อห้ามนี้ แล้วไฟเขียวให้ยูเครนใช้อาวุธโจมตีเข้าไปในรัสเซียตามข้อเรียกร้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากปฏิกิริยาที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนและรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษเดวิดแลมมี่เดินทางเยือนยูเครน เพื่อหารือกับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนด้วยตัวเอง การเดินทางเยือนยูเครนครั้งนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองชาติ เบื้องต้นบอกว่านี่เป็นการเดินทางเยือน ที่ต้องการแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการสนับสนุนยูเครน นี่เป็นการเดินทางเยือนพร้อมกันของรัฐมนตรีต่างประเทศชาติตะวันตกชาติใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งสหรัฐและอังกฤษเลือกที่จะเดินทางด้วยรถไฟจากโปแลนด์เข้าไปยังกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน เป้าหมายนอกจากจะแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับยูเครนแล้วแน่นอนครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองชาตินี้จะนำข้อหารือที่ได้ไปพูดคุยกับประธานาธิบดีสหรัฐ และนายกรัฐมนตรีอังกฤษเจ้านายของทั้งสองคนนี้อีกที ซึ่งผู้นำทั้งสองชาติจะหารือกันในวันศุกร์นี้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมีสัญญาณที่อาจจะเป็นซิกเป็นนัยยะ ว่าสหรัฐ จะยอมเรื่องนี้ให้ยูเครนแล้วนะครับ คือการที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ ย้ำ บอกว่าจริงๆแล้ว เรื่องนี้ได้ผ่านการตัดสินใจมาแล้วด้วยซ้ำ แต่แค่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐย้ำอีกนะครับว่าท่าทีของสหรัฐตั้งแต่วันแรกมีจุดประสงค์ที่จะพัฒนานโยบายตามสถานการณ์ในสนามรบของยูเครนที่เปลี่ยนแปลงไป และเราจะทำอย่างนั้นต่อไปด้วย โดยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยืนยันเลยนะครับ บอกว่าสหรัฐและอังกฤษเนี่ยจะให้คำมั่น ต่อยูเครน ว่าจะอยู่กับยูเครน จนยูเครนได้เห็นชัยชนะ และความสำเร็จครับ ขณะที่ฝั่งอังกฤษบ้างนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษก็ส่งสัญญาณในลักษณะเดียวกันโดยระบุว่าการที่อิหร่านส่งขีปนาวุธช่วยรัสเซียได้เปลี่ยนความคิดของอังกฤษในเชิงยุทธศาสตร์ไปด้วยเพราะมองว่านี่เป็นการยกระดับที่สำคัญและอันตราย เขายังระบุด้วยนะครับว่าคนที่ยกระดับสถานการณ์ตัวจริงเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นประธานาธิบดีปูติน ประธานาธิบดีปูตินได้ยกระดับเรื่องนี้ผ่านการนำขีปนาวุธมาจากอิหร่าน นี่ยังทำให้เราเห็นขั้วของรัสเซียขั้วใหม่ที่ประกอบไปด้วยรัสเซียและเกาหลีเหนือก่อนจะเตือนไปถึงจีนด้วยนะครับนี่รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษเตือนไปถึงจีนบอกว่าจีนอยากเข้าร่วมกลุ่มนี้นะ โดยมีรายงานอ้างแหล่งข่าวระบุนะครับว่า ในส่วนของรัฐบาลอังกฤษเนี่ยก็เหมือนกับรัฐบาลสหรัฐเลยครับก็คือตัดสินใจเป็นการภายในแล้วเช่นกันว่าจะอนุญาตให้ยูเครนใช้ระบบยิงจรวด Storm Shadow โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเรื่องนี้มีการเปิดเผยของแหล่งข่าวระบุว่าในตอนแรกดูเหมือนว่าท่าทีของอังกฤษหรือแม้กระทั่งสหรัฐเองยังไม่มีการตัดสินใจในเรื่องนี้นะครับขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองชาติเดินทางเยือนยูเครนก็ไม่มีการแถลงข่าวพูดถึงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการว่าเฮ้ยไฟเขียวแล้วนะให้ยูเครนใช้อาวุธของทั้งสองชาติโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเอ๊ะการที่สหรัฐและอังกฤษไม่ใช้โอกาสที่รัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองชาติเดินทางเยือนยูเครนแล้วแถลงข่าวเปิดเผยบอกว่าเราไฟเขียวให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีรัสเซียแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องความลังเลหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ระหว่างอยู่ ในประเทศยูเครนนะแต่ว่านี่อาจจะเป็นเรื่องที่ เป็นการตัดสินใจเพื่อลด การยั่วยุสถานการณ์โดยไม่จำเป็นเพราะอาจมองว่าการแถลงข่าว ในประเทศยูเครนบอกว่าเราให้ใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีรัสเซียแล้ว ชาติตะวันตกทั้งสองชาติอาจมองว่านี่เป็นการยั่วยุหรือไม่แต่นั่นแหละครับจนถึงนาทีที่ผมพูดอยู่เนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับแต่ว่ามีสัญญาณมีการส่งซิกออกมามากขึ้นมากขึ้นทุกทีว่าชาติตะวันตกจะไฟเขียว โดยมีรายงานออกมาอีกนะครับว่าการเปิดไฟเขียวของชาติตะวันตกครั้งนี้เนี่ย ก็ยังไม่ใช่ไฟเขียวแบบเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังเป็นไฟเขียวที่มีเงื่อนไขครับ โดยมีรายงานระบุว่าแม้จะมีการอนุญาต ให้ใช้อาวุธพิสัยไกลของตะวันตกโจมตีเข้าไปในรัสเซียได้ แต่ก็ยังจำกัดระยะ ไม่ให้โจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียที่ไกลเกินไปครับ นี่ก็ยังเป็น รายงานแหล่งข่าวนะครับ แต่ผมเชื่อว่าในสัปดาห์นี้ซึ่งอาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นช่วงสุดสัปดาห์หรืออาจจะเป็นต้นสัปดาห์หน้าอาจจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐและก็นายกรัฐมนตรีอังกฤษหารือกัน ทีเนี้ยถ้าย้อนไปดูท่าทีของฝั่งสหรัฐที่อย่างที่บอกไปว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐส่งซิกมาแล้วว่าจริงๆเราก็ตัดสินใจไปแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการ การตัดสินใจหรือท่าทีที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันก็เกิดขึ้นจากกระแสกดดันไปยังรัฐบาลสหรัฐ ที่เป็นการกดดันรอบด้านเลยนะครับ การกดดันจากยูเครนไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วยูเครนเรียกร้องต่อเนื่องทุกวันทุกสัปดาห์ แต่ว่าไม่ใช่แค่ ยูเครนครับ ในอเมริกาเองก็มีกระแสกดดันแล้วเป็นการกดดันจากนักการเมืองอาวุโส จากทั้งพรรคเดโมแครตฝ่ายเดียวกับรัฐบาลไบเดน และนักการเมืองจากรีพับลิกันฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลสหรัฐชุดปัจจุบันแต่ว่าพอเรื่องนี้ทั้งสองฝ่าย ออกมาประสานเสียงอยากให้รัฐบาลสหรัฐขยับมากกว่านี้เพื่อช่วยยูเครน ถึงขั้นมีจดหมายที่ลงนามโดยสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐกลุ่มหนึ่ง เรียกร้องให้รัฐบาลไบเดนยุติข้อจำกัดต่างๆเกี่ยวกับการใช้อาวุธพิสัยไกลที่สหรัฐและชาตินาโต้ส่งให้ยูเครนทันที สมาชิกวุฒิสภาโรเจอร์วีเกอร์จากพรรครีพับลิกันระบุว่าเราต้องหยุดมัดมือยูเครนและให้ทุกโอกาสที่เป็นไปได้กับยูเครนได้แล้วก่อนจะย้ำว่าอาวุธตะวันตกจะทำให้สถานการณ์ต่างออกไปจากตอนนี้และจะทำให้ฝ่ายรัสเซียต้องกลับไประวังหลังของตัวเอง ก่อนจะชี้ว่าความล่าความล่าช้าของการส่งรถถังเอบรัมส์และ เอฟ สิบหก รวมถึงอาวุธอื่นๆจากสหรัฐก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียใจ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ กำลังถูกมองเป็นสองฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งก็เป็นแรงกระตุ้นแรงกดดันให้สหรัฐไฟเขียว ให้สามารถใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย แต่อีกมุมหนึ่งก็มีมุมมองในลักษณะที่ว่า ถึงจะไฟเขียวก็อาจจะไม่ช่วยสถานการณ์อะไรได้ขนาดนั้น มีท่าทีหนึ่งที่น่าสนใจมาจากรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ ออกมาเปิดเผยในลักษณะที่เขาเองให้ความเห็นว่า แม้สหรัฐจะไฟเขียวให้อาวุธพิสัยไกลอย่างระบบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ซึ่งเป็นอาวุธพิสัยไกลของฝั่งสหรัฐเนี่ย ให้ยูเครนโจมตีรัสเซียได้ แต่นั่นก็อาจจะไม่ส่งผลอะไรมากนักเพราะว่าฝ่ายรัสเซียก็รับมือเรื่องนี้ไปแล้วด้วยการย้ายอาวุธให้อยู่ห่างจากพิสัยของอาวุธพิสัยไกลของสหรัฐที่จะยิงไปถึง ก่อนจะมองว่าจริงๆแล้วยูเครนก็ได้ปลดล็อกเรื่องนี้ด้วยตัวเองไปแล้วนะผ่านการใช้โดรนที่ตัวเองผลิตเองโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซีย ซึ่งเมื่อวันพุธก็มีรายงานแต่ว่าไม่ยืนยันนะครับย้ำ ว่าเป็นรายงานที่ไม่ยืนยันถึงขั้นว่ามีโดรนของยูเครนโจมตีฐานทัพอากาศที่ อยู่ใน ที่รัสเซียไปตั้งอยู่ที่วงกลมอาร์กติกซึ่งห่างจากแนวชายแดนยูเครนถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร เรื่องนี้มีความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญทางการทหารครับเป็นความเห็นจากแมทธิวซาวิลผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์การทหารของรูซี่ซึ่งเป็นคลังสมองด้านกลาโหมในอังกฤษ ยอมรับว่าสถานการณ์ที่นำมาสู่จุดนี้สถานการณ์ที่ทุกฝ่ายกดดันว่าชาติตะวันตกต้อง ไฟเขียวและ ให้ยูเครนสามารถใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากยุทธศาสตร์ของยูเครนที่เปิดปฏิบัติการบุกรัสเซียเข้าไปในภูมิภาคเคิร์ชแบบสายฟ้าแลบ โดยไม่บอกชาติตะวันตกล่วงหน้าทำให้การประเมินสถานการณ์ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปทั้งหมด แต่ผู้เชี่ยวชาญคนนี้ก็เตือนเหมือนกับที่รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเตือนนะครับบอกว่า เอาเข้าจริงนะต่อให้สหรัฐไฟเขียว หรือชาติตะวันตกไฟเขียวอาวุธพิสัยไกลให้ยูเครนโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียซึ่งยูเครนระบุว่าการโจมตีนั้นจะเป็นฐานทัพฐานทัพอากาศฐานบินทางการทหารของรัสเซียเนี่ย มันก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ดีที่ยูเครนจะโจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซียครับเพราะว่าฐานทัพของรัสเซียน่าจะมีการรักษาความปลอดภัยที่หนาแน่น แต่ว่าหากยูเครนได้ไฟเขียวจากชาติตะวันตก ใช้อาวุธพิสัยไกลของชาติตะวันตกโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียจริงๆเนี่ย Storm Shadow ของอังกฤษ อาจจะมีประสิทธิภาพในการโจมตีน้อยกว่าระบบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ของสหรัฐอเมริกาครับเพราะว่าเจ้าระบบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ของสหรัฐอเมริกา เป็นระบบยิงจรวดพิสัยไกลที่รองรับระเบิดลูกปลาย ระเบิดลูกปลายก็คือพอยิงไปแล้วเนี่ยใกล้เป้าหมายก็จะมีการแตกออกมาเป็นระเบิดลูกเล็กๆกระจายออกมานึกภาพออกใช่ไหมครับผู้เชี่ยวชาญคนนี้บอกว่า ถ้าจะใช้จริงๆเนี่ยต้อง เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส จะมีโอกาสในการโจมตีเป้าหมายที่ลึกลงไป ในรัสเซียได้ดีกว่าระบบ Storm Shadow ของอังกฤษที่ไม่รองรับการยิงระเบิดลูกปลายแต่อย่างไรก็ตามฝ่ายรัสเซียก็ออกมารับลูกเรื่องนี้แล้วนะครับโดยฝ่ายรัสเซียออกมาบอกเลยผ่านรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศที่บอกว่า รัสเซียพร้อม ที่จะทำลายระบบยิงจรวดของอเมริการะบบยิงจรวดพิสัยไกลหากมีการ อนุมัติเรื่องนี้ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น และเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากที่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วต้นสัปดาห์นี้มีการออกมาระบุว่า รัสเซียได้รับขีปนาวุธพิสัยใกล้ เฟสสามหกศูนย์ จากอิหร่านมีการส่งมอบแล้วน่าจะมีการเริ่มใช้งานแล้วในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา และนี่ก็นำไปสู่การตัดสินใจของชาติตะวันตกที่ยังไม่ตัดสินใจในนาทีที่ผมกำลังพูดอยู่นะครับ แต่ว่าส่งสัญญาณส่งซิก มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่สถานการณ์ด้านการรบบ้างครับกองทัพยูเครนเปิดเผยในวันพุธ ว่าได้ยิงโดรน ยี่สิบ จาก ยี่สิบห้า ลำที่กองทัพรัสเซียส่งมาโจมตีช่วงข้ามคืนในหลายพื้นที่ของประเทศระหว่างที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐและอังกฤษเดินทางเยือนกรุงเคียฟของยูเครนขณะที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าได้ยิงโดรนหนึ่งลำตกบริเวณแคว้นเบลโกรดเช่นกันครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์สงครามยูเครนเราพยายาม เอามาเกาะติดให้ฟังทุกวันนะครับแล้วก็วางประเด็นให้เห็นภาพกันว่าเรื่องใหญ่เรื่องที่ต้องไฮไลท์อยู่ตรงไหน ชวนคุยในประเด็นนี้กันนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.